สวัสดีครับ พบกับผมต๋องอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Kawklong แชแนลนะครับ แล้วก็ทางเพจร้านรถมือสองเชียงใหม่ Absolute Used Car นะครับผม ก็วันนี้นะครับ ต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮะ เริ่มต้นด้วยปีใหม่แล้วนะครับ ก็อยากจะขอแนะนำรถเป็นหนึ่งคันนะครับ รถสวยปีใหม่ไม่น้อยนะครับ คันนี้กริบกริบเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตรุษจีนแล้วนะครับ เราก็อยากจะนำเสนอเป็นรถ สีแดงเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็จะขอนำเสนอเป็นรถ TOYOTA YARIS ATIV คันนี้ครับผมอ่า คันนี้รถปีใหม่ไม่น้อยสวยมากครับผมรถ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้เป็น ativ นะครับ ทรงสี่ประตู หรือว่าทรงซีดานนะครับผม เพราะว่า Yaris เขาจะออกเป็นสองแบบนะครับ เป็นแบบ แฮชแบ็กห้าประตู แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือ ativ นะครับ ก็เป็นแบบสี่ประตูนะครับ หรือว่าทรงซีดานนั่นเองครับผม จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผมเป็น yaris ativ ปี สองพันสิบแปด นะคันนี้นะครับ เป็น Eco car ประหยัดน้ำมันนะฮะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เบนซินนะครับ ตัวนี้ถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะครับผมสำหรับภายนอกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็จะเป็น กระจังหน้ารมควันนะครับ สีดำนะฮะสังเกตได้นะครับ เข้าไปซูมใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้กระจังหน้านะครับรมควันเข้ากับลายโค้งนะครับ กับไฟหน้าอย่างดีเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังจะมีเป็นไฟ daytime นะครับ หรือว่า ไฟ daylight สว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ อันนี้ แถมมาให้เลยนะครับ สวยมากครับคันนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปนะครับ จะโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโคมคู่หน้านะครับ สว่างแสงสีขาวนะครับ ซึ่งจะให้ความสว่างกว่าโคมทั่วไปที่เป็นแสงสีเหลืองนะครับผมก็มาต่อด้านข้างๆรถเลยนะครับ มาดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นยางนะครับ ยางและล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะได้ยางบริสโตนนะครับ ยางบริสโตนขอบ สิบห้า นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แน่ สังเกตยางนะยังใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นล้อแม็กนะครับขอบ สิบห้า นะครับ มีโลโก้โตโยต้าตรงนี้เลยนะครับ มา เสริมความดุดันให้กับรถนะฮะถ้าเป็นล้อแม็กนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ คันนี้จะได้กระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวนะครับ ติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นมือจับโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะครับ ตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวกลางตัว E นะครับ จะไม่มีมือจับโครเมียมนะครับ ตัวนี้จะมีมือจับโครเมียม เสริมความสปอร์ตขึ้นมาเลยนะฮะ ก็จับแบบนี้นะฮะ ดูสวยขึ้นเลยนะฮะ ต่อไปนะครับผมด้านบนนะฮะ ตัวนี้เสาวิทยุจะได้เป็นเสาครีบฉลามนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับรถคันนี้เลยนะครับ ดูหรูสปอร์ตขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ต่อไปจะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ว่ามันมี จุดสังเกตหรือว่าลักษณะอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มแรกเลยก็จะเป็นโลโก้ Yaris นะครับตัวนี้นะครับ Yaris ativ บอกรุ่นนะฮะ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็น บอกรุ่นครับรุ่นตัว G นะฮะ ถ้าท็อปสุดอีกทีนึงก็จะเป็นตัว S นะฮะตัวนี้ยังรองท็อปอยู่นะครับแล้วก็จะมีโลโก้นะครับ Toyota นะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังสีดำนะครับตัวนี้ตัดสีแดงเพิ่มความดุดันสปอร์ตขึ้นอีกเยอะเลยนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับอยู่สองจุดนะครับเสริมความปลอดภัยในการถอยรถสำหรับลูกค้านะครับเวลาจะถอยชนกำแพงหรือว่าชนรถหรือว่ามีสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ มันก็จะส่งเสียงนะครับเตือนให้เรานะครับหยุดรถนะครับเข้ามาเพื่อที่จะมาเช็คก่อนว่ามีสิ่งอะไรมากีดขวางรถคันนี้นะฮะแล้วก็เป็นไฟท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายโคมใหญ่นะฮะ ไฟ แอล อี ดี นะครับสีแดงสว่างมากเลยครับตอนเราเบรกนะฮะ ก็สวยเลยนะครับคันนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะมีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับคันนี้นะสีดำนะครับตัดสีแดงอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลยขับอย่างเดียวนะครับหลังจากเราดูด้านท้ายรถแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านฝากระโปรงห้องเก็บสัมภาระนะฮะว่าจะกว้างขนาดไหนเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับผมเชิญครับมา ตัวนี้นะครับ Yaris Ativ นะครับทรงซีดานนะครับจะมีช่องเก็บสัมภาระเยอะ แฮชแบ็กหรือว่าทรงห้าประตูนะครับก็จะมีแบบนี้เลยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระที่กว้างนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปนะฮะอันนี้ ประมาณเกือบ วากว่านะฮะยังไม่ถึงเลยนะฮะเอื้อมไปสุดเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปด้านในนะครับด้านในห้องเก็บสัมภาระด้านใต้นี้นะครับก็จะเป็นพรมนะฮะซ้อนด้วยไม้กระดานนะครับแล้วก็จะมีนะครับตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่ากระปุกเติมเติมยางนะครับแล้วก็มาตรวัดนะครับอันนี้มาตรวัดแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นรถ ยุคใหม่สมัยนี้นะครับเขาจะไม่มียางอะไหล่ให้นะครับเขาจะมีกระปุกลมเติมยางให้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นภายในนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูนะครับว่าจะสวยแค่ไหนสำหรับภายในคันนี้นะครับมาเลยครับ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะครับเป็นรุ่นตัว G นี้จะมีออปชั่นพิเศษเพิ่มมานะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระจกนะฮะปรับพับไฟฟ้านะครับ แม่ตัวนี้ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงที่พักมือก็จะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น กระจกปรับไฟฟ้านะครับตัวล็อกนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ ตัวนี้ตัวหมุนนะฮะปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับตัวนี้พับกระจกเข้านะครับ ต่อไปนะครับภายในนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผมตัวนี้นะครับจะได้เป็น push start นะครับหรือว่าปุ่ม start เลยนะครับคันนี้นะครับนี่สังเกตได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะได้เป็นพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถควบคุม การเล่นต่างๆบนพวงมาลัยของท่านเลยนะครับไม่ต้องเอื้อมไปข้างๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการสตาร์ทรถให้ดูนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันเลยนะครับ ต่อไปผมจะสาธิตการสตาร์ทรถนะฮะ ว่า เราทำกันยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับอันดับแรกนะครับก็ เหยียบแป้นเบรกก่อนนะครับก่อนที่เราจะสตาร์ทนะครับ แล้วก็เอื้อมมือด้านขวามือนะครับกดปุ่มสตาร์ทนะครับ Engine Start นะครับตรงนี้นะครับก็กดไปเลยนะครับ อ่าก็สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ไฟทุกดวงโชว์นะครับ ต่อมาอันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับคันนี้ Eco Car คันนี้นะครับ แล้วก็อันดับต่อไปคือแอร์นะครับ ตัวนี้จะได้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ มันก็จะโชว์สถานะอุณหภูมิต่างๆนะครับ ตัวนี้แรงลมนะครับ เราจะสามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาปรับลม ปรับตรงหน้านะครับ ปรับหน้าและเท้า หรือว่าเอาเอาหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ ไปนะครับก็จะเป็น เครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้เครื่องเล่น เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ power นะครับ เราสามารถ ควบคุมต่างๆได้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ ก็ สามารถเร่งได้เลยนะครับ ลดเสียงนะฮะ อ่าก็กดตรงนี้เลยนะครับ ออปชันต่างๆ ตัวนี้จะมาเสริมด้วยนะครับ อ่าบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็สามารถ กดรับสายและวางสายได้ที่ พวงมาลัยได้เลยก็ตรงนี้นะครับ อ่าก็ รับสายวางสายนะครับ ก็ไม่ต้องไปเอื้อมตรงนี้ละ อ่า ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามารถสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ เช่นมือถือนะครับ ถ้าเรามีสายนะครับ ก็ฟังจากมือถือได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ซี ดี นะครับ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เล่นได้หมด ส่วนไฟขอทางนะครับ จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ เอื้อมมือก็จะกด ไฟขอทางก็จะโชว์ตรงหน้าจอนะครับ ต่อไปจะเป็นเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์คันนี้นะครับจะเป็นแสงจะเป็นเรือนไมล์สีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทั่วไปก็จะเป็นเรือนไมล์ธรรมดา อันนี้จะเป็นเรือนไมล์สีนะครับ จะมีสีขาวสีแดงนะครับ แล้วก็จะโชว์สถานะต่างๆนะครับ อัตราการขับขี่นะครับ ระยะน้ำมันที่ใกล้จะหมดนะครับ หรือว่าอัตราการ วิ่งแต่ละรอบนะครับ ทริป A ทริป B นะครับ ก็สามารถบันทึกได้หมดเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปด กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือ สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้รถใหม่ไมล์น้อย วิ่งน้อยมากนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นด้านห้องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกต โปรงกันต่อนะครับ ตัวนี้นะฮะ อันดับแรกก็น็อตฝากระโปรงครับ คันนี้น็อตเดิมนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ก็ทั้งน็อตฝากระโปรง แล้วก็ ตรงตะเข็บถ่ายตะเข็บให้ผู้ชมทางบ้านดูด้วยนะครับอ่า เดิมๆหมดเลยนะมีการชนแน่นอนครับ แล้วก็จะไปคานคานรถนะฮะ ไม่มีการเคาะมาแน่นอนครับ อ่าเดิมๆหมดเลยนะครับ ทั้งซ้ายขวาแฟนแพนกล้องไปด้านด้านด้านซ้ายและขวาเลยนะครับ โอเค ต่อมาฝากระโปรงด้านบนเลยครับ ดูดูตะเข็บด้านบนเลยนะฮะ ด้านนี้เลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผงกันความร้อนนะครับ จากโรงงานเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ ห้องเครื่องยนต์นะครับ จะไม่มีสนิมแน่นอนครับ เพราะว่ารถเจ้าของเดิมเขาดูแลมาดีนะครับน็อตทุกตัวนะครับ มีจุดอาร์คนะฮะไม่มีการขันแน่นอนนะครับ สังเกตสีสีเขียวสีฟ้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ผู้ชมทางบ้านดูนะครับ ว่าเสียงเงียบแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวกล้องจ่อที่ห้องเครื่องเลยนะครับ เอาแล้วนะครับสตาร์ทแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทหลายทีสตาร์ทติดยากคันนี้รถสตาร์ทติดเครื่องยนต์นิ่งนะครับ นะครับ เครื่องยนต์นิ่งไม่สั่นนะฮะใช้กันยาวๆไปเลยนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดสอง ซี วี ที นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ที่ว่ามาพร้อมด้วยความประหยัดน้ำมันนะครับ สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ จะอยู่ที่ สิบเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ สิบเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ รีวิวรถนะฮะรอบคันเลยทั้งภายในและภายนอกนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจออกรถที่นี่นะครับ เอาไว้สำหรับขับในเมืองนะครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่อยากจะขอแนะนำนะครับคันนี้นะครับทางร้านจะขอเสนอราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนิดๆครับ ถือว่าไม่แพงแล้วนะครับ ฟรีดาวน์นะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ที่นี่ก็ยังรองรับทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับ รับเหมาก่อสร้างนะครับ พนักงานเงินพนักงานราชการนะฮะแม่ค้าพ่อค้าต่างๆนะครับ ที่มีประวัติเครดิตดีนะครับ เอาฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเป็นคันไหนนะครับ โปรดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ